สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่บ้านสนุกไหม วันนี้คุณครูมีศิลปะง่ายๆ มาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆทำอยู่ที่บ้าน วันนี้ดูซิว่า ถ้วยหนึ่งใบ เราจะทำอะไรได้บ้าง มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เราจะตัดกระดาษเป็นวงกลม คุณแม่ไม่ต้องคิดยากเลย ถ้วยที่มีอยู่นี่แหละ อยากได้เล็กได้ใหญ่แค่ไหน วางลงไปเลย ตัดมันออกมา กระดาษจะเป็นกระดาษสี หรือกระดาษขาวแล้วแต่สะดวกเลย คุณครูใช้กระดาษสีเพราะว่ามันเห็นง่าย เวลาทำเป็นตัวอย่าง ผู้ปกครองจะได้เห็นชัดๆ เด็กๆจะได้เห็นชัดๆ ได้วงกลมหนึ่งวงแล้ว พับครึ่ง เห็นไหมคะ พับครึ่งแล้วยังไงต่อ คัตเตอร์อีกหนึ่งอัน อันนี้คุณแม่ต้องช่วยคุณลูกนะ ตัดตามสันที่เราพับไว้ เอาแค่ครึ่งเดียวค่ะ พับครึ่งดูไว้ก่อนเนาะ จะได้เห็นรอย ตัดตามสันตรงนี้นะ ถึงตรงครึ่งที่เราพับไว้ นี่ ได้แล้วครึ่งหนึ่ง ง่ายๆแค่นี้เอง เสร็จแล้วจะเป็นอะไรต่อ กระดาษอีกหนึ่งแผ่นค่ะ วาง กาว ทาด้านหลัง ด้านหลังด้านที่เราไม่ได้พับเนี่ยแหละ ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ แปะลงไปบนกระดาษ แปะเสร็จแล้ว ได้เราพับครึ่งหนึ่งตรงนี้อยู่ สิ่งที่จะทำต่อไป คือไม่ยากเลย สีอีกหนึ่งแท่ง เติมไปเลย ปาก วันนี้เราจะเนรมิตให้มันเป็นเจ้าไก่น้อย เติมหัว เติมหาง เติมขา เติมตา หรือถ้าอยากให้มันมีเพื่อนก็ทำหลายๆตัว แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงาม มันก็จะได้เป็นเจ้าไก่น้อย ตกแต่งให้สวย ระบายสีให้สวย คุณครูมีตัวอย่างให้ทำเสร็จแล้วมาให้ดู เพิ่มเติม เราก็จะได้เป็น เจ้าไก่ แสนสวย อยากแต่งเพิ่มเติมอะไรมา แล้วฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ บันทึกคำบรรยายภาพของลูกๆ ให้ด้วย ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดู ส่วนใบจริงเปิดเทอมเก็บมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆสามารถสร้างสรรค์ผลงานจากกระดาษวงกลมให้เป็นสัตว์ตัวอื่นที่ไม่ใช่ลูกไก่ก็ได้ค่ะ ลองทำกันมา แล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ บ๊ายบาย